นะครับ Wish คันนี้นะครับ รหัส ไฟสามดวงโชว์นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นที่อะไรนะครับ สแกนเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด นะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ตัวที่สองนะครับ ดูนะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์ปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ เซนเซอร์อยู่ข้างล่างปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเราดอดับเครื่องก่อนนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กแล้ววัดค่านะครับ ผมเบิกตัวใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดค่ากันนะครับว่า ตัวเก่าที่ไฟโชว์กับตัวใหม่เป็นยังไง มันจะมีขั้วสีทองกับขั้วสีเงินนะครับ ให้เราจิ้มขั้วสีเงินนะครับ เปิดแสงให้นะครับ นี่เราใช้มิเตอร์นะครับ ขั้วนี้นะครับ จิ้มขั้วสีเงินเข้าไปนะครับ การวัดค่าของเซ็นเซอร์นะครับ ขออนุญาต รหัสโชว์ไฟสามดวงมีหลายอย่างนะครับ วิธีการทำที่ถูกต้องคือต้องดู ว่ามันโชว์ที่อะไรนะครับ ใช้เครื่องจับดูนะครับให้โชว์ที่อะไร เดาไม่ได้นะครับ มีหลายอย่าง มีทั้งเกียร์ทั้ง แอร์โฟร์ VSV ปลั๊ก VSV ขาดก็ได้นะนี่นะครับ จิ้มอย่างนี้นะครับ คู่ทองไม่ต้องไปสนใจนะครับ คู่เงินนะครับ ดูมิเตอร์นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ นี่สายไฟผมต่อนี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่กันนะครับ คู่คู่สีเงินก็คือดำกับดำนะครับ ดูตัวใหม่นะครับ ขออนุญาตวางที่เบาะเลยนะครับ นี่นะครับ คู่สีดำ ก็คือมัน ไอ้ขั้วมันสีเงินนะครับ สว่างสว่าง เสียบนะครับ ดูนะครับค่าความต้านทานนะครับ นี่นะครับต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ สรุปก็คือ พี ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด คันนี้นะครับ ตรวจเช็คแล้ว ออกซิเจนเซนเซอร์เสียนะครับ ไม่มีค่าความต้านทานนะครับขดลวดขาดภายในนะครับ วิธีเช็คนะครับ ตอนแรกไล่สายไฟก่อนได้ครับ ว่าสายไฟขาดหรือเปล่า ถ้าสายไฟขาดตรงข้างล่าง ระหว่างขั้วสีดำเนี่ย มันก็ไม่มีผลต้านทานกลับมาที่กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็วัดเลย ดึงออกวัดเลย วัดว่าตัวเนี้ยไม่มีค่าต้านทานก็คือขดลวดเสียนะครับ ก็เบิกตัวใหม่ได้ ตัวใหม่ตัวนี้ราคาศูนย์อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหา หกสาม นะครับ เป็น Make in Indo นะครับ เบิกศูนย์ครับ ก็เลยราคาไม่แรงเท่าตัวแรกนะครับ ถ้าตัวแรกตัวเรียก เอ เอฟ Sensor นั้น ราคาตัวนี้กระโดดไปน่าจะ หกพัน กลางๆเลยนะครับ ขอจบรายงานเท่านี้นะครับ